ฝึกเย็บผ้าด้วยตัวเอง คลิปนี้พี่อารีจะพามาฝึกใช้จักรอุตสาหกรรมแบบเบื้องต้น และนี่คือจักรอุตสาหกรรมของเรานะคะ ลักษณะของเขาเป็นแบบนี้นะ ข้างล่างคือแป้นเหยียบที่เราเอาไว้เหยียบ เมื่อเหยียบตัวนี้นะคะ เขาจะมีการเดิน เดินของเข็ม เข็มจะขึ้นลงขึ้นลง เราจะมาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะ เข็มนะคะ ถ้าเรากลัวโดนมือให้เราถอดเข็มออก พอถอดเข็มออกเสร็จ กะโหลกที่อยู่ด้านล่างนะคะกะโหลกเขาจะอยู่ด้านล่าง ด้านล่างตัวนี้นะ อันนี้เอาออกได้เลย กรณีที่เราฝึก เข็มเอาออกได้ไม่ต้องใส่หรือถ้าเราขี้เกียจถอดออก คือมั่นใจว่ามือไม่ไปโดน ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราเอาเข็มไว้ได้เลย แต่ว่าเวลาเย็บพยายามเอามือออกให้ห่างๆแต่ไม่ต้องใส่ได้นะ ได้เอาขั้นตอนต่อมาให้เราฝึกเหยียบ อุ๊ย ขาดำ อุ๊ย เมื่อกี้เท้าดำขออนุญาตไปใส่ถุงเท้านะคะ ถ้าเราใส่ถุงเท้าไม่ต้องใส่รองเท้าก็ได้ แต่ก็กลัวจะช็อตนะคะ ใส่ถุงเท้าอีกนิดนึง โอเค ดูสุภาพขึ้นมาทันที ลองฝึกเหยียบให้เป็นจังหวะ ลองขยับขา ทำยังไงให้เข็มเขาลงทีละสเต็ปนะคะ แสดงว่าเราต้องฝึกคุมขา ให้เขาเป็นจังหวะ ให้เรามีความชินกับจักร พอเราเริ่มฝึกแล้วจังหวะของขาเราเริ่มเหยียบเริ่มให้เราเตรียมกระดาษแล้วก็ขีดเป็นเส้นตรง เส้นเหลี่ยมเป็นแหลมซิกแซกเป็นวงกลม เอาตามที่เราสะดวก แล้วเราก็ฝึกเย็บตามเส้นเหล่านี้ มาเริ่มจากอะไรที่ง่ายก่อน เส้นตรงนะคะ มาเอาเอาเข็มลงนะคะ เอาตีนผีลงก่อน แล้วเราก็ลองฝึกเย็บเส้นตรง นะก็คือเล็งให้มันตรงๆนะพอหมดแล้วนะคะ เอาออกมา เราก็มาดูว่าเข็มที่ปักเขาตรงไหม เพราะว่าเข็มของตัวเครื่องเขาจะปัก ต่อมาแบบโค้ง เราก็ลองโค้งตาม โค้งตามค่อยๆฝึกโค้ง มันอาจจะไม่ง่ายนะคะ แต่ว่าเราต้องฝึกเหยียบด้วยนะ เมื่อเราฝึกเหยียบคุมได้ เราจะรู้จังหวะของการขึ้นลงของเข็ม โค้งโค้งตาม โค้งตาม ฝึกไปเรื่อยๆแบบนี้ โค้งตาม เกินบ้างตรงบ้างไม่เป็นไรนะคะ มันคือการฝึกของเรา โอ๊ยตายแล้วกระดาษขาด ไม่เป็นไรนะคะ มา โอเคนะ มา ต่อมาฝึกวงกลม ฝึกซิกแซก ฝึกอะไรก็ฝึกไปเลย วงกลม แล้วก็โค้งโค้งตาม ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุน มันอาจจะไม่ง่ายตอนที่เราฝึกนะคะ แต่ถ้าเราไม่ฝึกเลยเราก็ไม่เป็น อ่า มืออย่าไปใกล้จักรนะ มืออย่าโอ๊ยเลยเลยโค้งมืออย่าไปใกล้จักร อันนี้คือการฝึกของเรานะคะ มาขั้นตอนต่อมาทำยังไงต่อ เมื่อเรารู้ว่าอ๋อการโค้งการเย็บเป็นลักษณะนี้ลองร้อยได้ใส่ได้ แล้วก็ไปเย็บกับผ้าดูนะคะฝึกเย็บด้วยการ เย็บตรงหรือไม่อาจจะพับนะพับเย็บ อะไรพวกนี้ฝึกแบบง่ายๆไปก่อนนะคะ อันนี้คือวิธีการฝึกของการเย็บผ้าสำหรับมือใหม่นะคะ